สวัสดีครับท่านผู้ชมมีรายงานข่าวว่าทางกองทัพอากาศไทยลงนามสัญญากับบริษัท Diehl Defence ของเยอรมันเมื่อต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกี่ยวกับการจัดหาระบบอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้ IRIS-T โดยมุ่งเป้าที่จะเพิ่มขยายขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยสำหรับการปฏิบัติงานโดยอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ IRIS-T ทุกฝูงบินรบทั้งหมดของไทยนะครับ โดยสัญญานี้จะมีการครอบคลุมในเรื่องของการสนับสนุน การบูรณาการ การสนับสนุน การส่งกำลังบำรุงทางเทคนิค และการสนับสนุนการยิงอาวุธจริง โดยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ IRIS-T สามารถใช้งานได้กับเครื่องบินขับไล่ เจ เอส สามสิบเก้า Gripen เอฟ สิบหก และ เอฟ ห้า อี เอฟ ที่ไทยมีอยู่นะครับ เป็นที่น่าสังเกตว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางไทยจะบูรณาการให้ IRIS-T สามารถใช้งานได้กับเครื่องบินขับไล่แบบ ที ห้าสิบ ที เอช และเครื่องบิน Beechcraft เอ ที หก ที เอช ซึ่งการลงนามสัญญาดังกล่าวนี้อาจจะรวมถึงการก่อสร้างคลังอาวุธ และการจัดหาอาวุธกระสุนวัตถุระเบิดของกองทัพอากาศ ซึ่งในที่นี้ก็คือคลังอาวุธสำหรับขีปนาวุธพิสัยใกล้แบบ IRIS-T นั่นเอง โดยในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการประกาศมูลค่าโครงการอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหกล้านห้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ซึ่งการที่ไทยมีการลงนามสัญญากับทางบริษัทผู้ผลิตขีปนาวุธก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นการดีขึ้นมากกว่านี้ก็คือได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาผลิตสร้างเองในไทยด้วยก็จะดีมาก ก็นำเสนอข่าวให้ทุกท่านได้รับฟังความคืบหน้าของทางด้านกองทัพอากาศไทยนะครับ ในการเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ